โก๋แก่มันทุกเม็ด
อร่อยไหมพี่ เห็นกินประจำเลยผัดซีอิ๊วน่ะ ผัดซีอิ๊วจานหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
เอาหมอ
เป็นเรื่องอะไรไหม
ใช่แน่ๆ
อะไร เบาๆ
เมื่อกี้ก่อนผมมาถึงเนี่ย ผมเห็นรปภคนนั้นพอดี
ตรงไหน
ก็ลานจอดรถแล้วดิ
อืม
ผมว่ารปภคนเนี้ยเขาต้องฆ่าพี่แม่บ้านแน่ๆ
คุณรู้ได้ไง
ก็เมื่อกี้ตอนเขาเผลอผมแอบเข้าไปในป้อมยาม และไปค้นกระเป๋าเขา รู้ไหมผมเจออะไร
เจออะไร
หนังสือการ์ตูนคนนั้น ทำไมอ่ะ
แค่นั้นเนี่ยนะ
แล้วก็เจอขวดไซยาไนด์ด้วย
เฮ้ยจริงดิ
ก็จริงนะดิ ขวดมันเร่งเลย มีฉลากติดไว้ด้วยนะ
แย่แล้ว
ยังไงอะ
กี้เราต้องรีบเตือนคนอื่นให้รู้ตัวละ
เออ ดี
แต่เดี๋ยวก่อน มันใช่ไซยาไนด์แน่เหรอ แล้วเขาไปเอามาจากไหน เราต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะ
แล้วเช็คยังไง
เอางี้คุณกลับไปเอาขวดจากกระเป๋าเขามาให้ผมอีกทีได้ไหม
จะบ้าเหรอหมอ ขนาดแค่เมื่อกี้ผมก็ตื่นเต้นหัวใจจะวายอยู่แล้ว
เอา แล้วเราจะกล่าวหาเขาลอยๆแบบนั้นได้ไง
ไม่มีทางอะ
ว่าไงพยาบาล
มีคนตายที่ลานจอดรถค่ะ
เฮ้ย มีคนตายที่ลานจอดรถ
เฮ้ย นี่ค่ะหมอ คนตายอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่รปภ
รปภ
ใช่
คนนี้เหรอที่คุณพูดถึงว่าเป็นคนที่
เออ คนนี้แหละ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
จะให้กันอีกนะคะ เรียกตำรวจสิคะ
เอ้าคุณยังไม่เรียกเหรอ
ก็ไม่แน่ใจเผื่อหมอจะเก็บหลักฐานอะไรอีกก่อนที่ตำรวจจะมา
คุณจะบ้าเหรอใครอยากจะเก็บหลักฐานบ่อยๆกัน
เก็บหลักฐานที่ปลายนกหวีดไหมล่ะคะ ก็ดูน่าสงสัยอยู่เหมือนกัน
เออ เอาไว้หน่อยก็ดีนะ
เฮ้ย เหม็นกลิ่นอะไรอะ
กินอะไร
กลิ่นเหมือนขี้เลย
คุณพยาบาลคุณได้กลิ่นไหม
กลิ่นแรงแต่ที่เรามาแล้วคะหมอ ไม่ได้กลิ่นเหรอ
เฮ้ย อะไรหมอ
โห ชัดเลย
อะไรชัด
ขี้ ขี้เต็มตูดเลย
เดี๋ยว แล้วเราจะไม่แจ้งความเหรอ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจเลย
แล้วใครฆ่าเขาวะ
ไม่รู้
แล้วเขาตายได้ไงเนี่ย
โอ้ผมจะไปรู้ได้ไงปะโท